ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ สี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ ห้าถึงเก้า ตุลานะคะ สัปดาห์นี้นิ่งออกพบลูกค้าทั้งหมด สาม ที่ค่ะ ก็จะมีกรีนกรีนิสนะคะ เเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้ลูกค้าจะทดลองซื้อ หนึ่ง เดือนก่อนนะคะ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ แล้วก็ House สามสิบห้า อันนี้ลูกค้าก็มีความสนใจที่จะสั่งซื้ออยู่ที่ สาม โค้ดนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตอนนี้หนิงทำใบเสนอราคาไปให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ ทางทีมงานก็จะไปนำเสนอกับทางผู้บริหารนะคะ แต่เบื้องต้นที่เข้าไปคุยเนี่ย ทางผู้บริหารก็โอเคแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ก็น่าจะใส่ quotation ใน week หน้านะคะ แล้วก็บริษัทที่สาม Maxus Group นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเอเจนซี่ให้กับ Volvo กับทาง เอ็ม จี Group นะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็มีความสนใจเบื้องต้นแต่ก็กังวลเรื่องของ ตัว ความไม่ถูกต้องของการ การวางโค้ดนะคะ ว่าไม่ได้รับการยินยอมจากลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้ชี้แจงไปให้ทราบเบื้องต้นนะคะ ถึง วิธีการที่ทำแล้วก็ที่อื่นเขาก็ทำกันนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็ดีกว่าการที่เราจะไปซื้อ database จากข้างนอกที่เราไม่รู้ความต้องการของลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เล่าให้เขาฟัง นะคะ แต่เบื้องต้นคือลูกค้าให้ทำราคาไปให้ดูก่อนนะคะ สำหรับงานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีการติดตามลูกค้าเก่านะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกค้า plan ปีสื่อออนไลน์ของปีหน้านะคะ แล้วก็ แจ้ง เอส โอ เอส Auto ให้ลูกค้าทราบเบื้องต้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้า เอ คิว Estate ที่จะมีการสั่งซื้อต่อนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังดันที่ หก เดือนอยู่นะคะ ให้ซื้อเป็นแพ็คใหญ่นะคะ เพราะลูกค้าต้องใช้ต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารอบที่สองที่ตาม quotation เนี่ย ลูกค้าก็แจ้งว่ายังไม่แน่ใจว่าจะสั่งซื้อทั้ง หก เดือนเลยหรือเปล่านะคะ ซึ่ง ถ้าลูกค้าไม่ซื้อเนี่ยอาจจะต้องใช้ในการแถมให้อีกเดือนหนึ่งหรือว่า ครึ่งเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าพอถึงปีหน้าแล้วนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็จะให้ลูกค้าซื้อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เอ คิว เขามีการสั่งซื้อที่แบบ เร็ว แล้วก็มีการใช้เร็วด้วย อย่างเขามีหลายโครงการ เดี๋ยวเดือนหนึ่งเขาก็ใช้ สามสี่ โค้ดเลย นะคะ ก็คิดว่า ถ้ากระตุ้นให้เขาซื้อช่วงนี้ก็จะได้ให้กระตุ้นให้เขาใช้ไปภายในปีนี้ไปเลย ปีหน้าจะได้ซื้อใหม่นะคะ อันนี้ก็ดูแลลูกค้าอยู่นะคะ สำหรับเรื่อง Q Cellular สำหรับคนรับผิดชอบนะคะ พอดี เน่งปรึกษาอ้นเรื่องของตัวลูกค้าที่จะมีการสั่งซื้อรอบต่อไปนะคะ พอดีลูกค้าเขาอยากได้ report ช่วงวันเสาร์ก็เลยปรึกษาอ้น แต่พอดีอ้นแจ้งว่า อ้นจะดูแล เคสของ Golden Land เนี่ยเป็นเคสสุดท้าย แล้วก็เห็นว่าพี่เห็นว่าพี่ก๊อฟจะให้ต้อมมาดูแลแทนใช่ไหมคะอันนี้หนิงก็เลยสอบถามดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าเอ่อเวลาหนิงมีเคสต่อไปเนี่ยหนิงจะได้ประสานงานถูก เพราะเห็นอ้นบอกว่าอ้นจะดูเคสของ Golden Land เป็นเคสสุดท้ายหนิงก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ่อหนิงต้องคุยกับใครต่อหลังจากนี้นะคะ ยังไงก็เอ่อเดี๋ยวพี่พี่ก๊อฟแจ้งหนิงด้วยแล้วกันนะคะว่าใครจะดูแทนต่อหรือว่าอ้นจะดูแลต่อหรือยังไงนะคะ ค่ะตารางออกพบลูกค้าของหนิง week หน้านะคะ ก็จะมี Supreme Thailand นะคะ ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้เป็นลูกค้าหนิงเองที่ เคยขาย database ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่หนิงเข้ามาที่ Qgoal นะคะ ก็ลูกค้าก็ให้การต้อนรับดีค่ะ แล้วก็คุยรายละเอียดกันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าจะปิดการขายได้นะคะ เพราะเบื้องต้นลูกค้าก็มีความสนใจ นะคะ แล้วก็ที่ที่สองก็เป็นนิติพลคลินิกนะคะ นิติพลคลินิกในส่วนของ Q Cellular เนี่ยรอบแรกที่หนิงเข้าไปคุยลูกค้าโอเคแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ตัว เอส เอส Auto ถ้า เอส เอส Auto โอเคปุ๊บระบบโอเคปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะสั่งซื้อทั้ง Q Cellular แล้วก็ เอส เอส Auto เลยนะคะ แล้วก็จำนวนคลิกต่อเดือนของนิติพลค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นหนิงคิดว่า เอส เอส Auto เราน่าจะได้volume ที่ค่อนข้างสูงพอสมควร นะคะ สำหรับยอดขายใน คิว สาม นะคะที่ผ่านมานะคะของหนิงก็ ทำยอดไปที่ สามแสนสองหมื่น นะคะ อันนี้ก็คือรวมยอดทั้งหมดที่ทำการขายได้ของ คิว สาม ค่ะ ก็เหลือ คิว สี่ ก็จะพยายามทำให้ถึง เป้าที่กำหนดไว้นะคะค่ะสำหรับ week นี้หนิงมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ